ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ท่านคุณสมเกียรติก็ได้ขายบ้านหลังนี้นะฮะ
ขายแล้วก็เช่าบ้านตัวเองอยู่ครับ
ขายพร้อมที่เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็เช่าบ้านตัวเองอยู่
แล้วก็เช่า ครับผม
จำนวนเงินเท่าไหร่ครับที่ขายไป
ตอนที่ขายไป100,000 บาทเพื่อที่ ขายถูกๆเพื่อที่จะต้องงานการเอาเงินไปใช้หนี้เขาก่อนอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าคนที่ผมยืมมาเขาก็ลำบากเหมือนกัน
อืม ครับ อืม ครับ
ครับผม แล้วทุกวันนี้ก็นอนทั้งน้ำตาแหละครับเห็นบ้านตัวเองก็ได้เช่าบ้านตัวเองอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ ครับ ครับโอ้โดนยัด
ครับ
ศาลพิพากษา ยกฟ้อง
ไม่ใจไว้ทำไมผมยังไม่รู้เลยนี่
ครับ
แต่ก็โชคดีตรงที่
ครับ
ศาลท่านให้ความยุติธรรมผม ครับ
ขอบคุณศาลนะครับศาลเขาก็ขอบคุณศาล
ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ นี่ฮะบ้านที่เกิดเหตุนะครับหลังนี้นะครับรถคันนี้นะฮะท่านผู้ชมชี้ใหม่อีกทีอ่ะชี้ใหม่อีกทีอ่ะชี้เลยชี้เลยอ่ะ
นี่ครับ
ตรงไหนมุมไหนฮะชัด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 อ่ะ
มุมนี้ครับ นี่ครับ
นะฮะชี้ไปก่อนชี้ไปก่อนอ่ะเขาแง้มยังไง
นี่ครับ
แง้มมาตกล่วงมาเลยนะฮะ
แง้มแกะครับแล้วก็ร่วงลงไป
อ๋อล่วงมาเลยฮะ
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็น